ค่ะ คราวนี้มาในรูปของผลหาร การคิดเครื่องหมายของผลหารกับผลคูณเนี่ยเหมือนกัน เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวก เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบ หารก็เช่นเดียวกันค่ะ เครื่องหมายเหมือนกันหารกันได้บวก เครื่องหมายต่างกันหารกันได้ลบ เพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในรูปผลหารเนี่ยระวังอย่างเดียวห้ามส่วนเป็นอะไรคะ ห้ามส่วนเป็นศูนย์นะคะ ห้ามส่วนเป็นศูนย์ระวังให้เป็นนิสัยเลยค่ะ แต่ว่าเวลาคิดเนี่ยเราคิดก่อนว่าถ้าแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์เนี่ย x เป็นอะไรได้บ้างนะคะ ก็ x เป็นศูนย์จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์นะคะ จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ นะคะ เท่ากับศูนย์ จะได้ นะคะ x เท่ากับ0เท่ากับลบ3และเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ2นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเอามาเขียนลงบนเส้นจำนวนจริงอะค่ะ เขียนลงบนเส้นจำนวนจริง ก็จะมีลบ3 0 แล้วก็2ไม่มีก้อนไหนที่เป็นบวกเสมอนะคะงั้นก็เขียนครั้งเดียวนะคะ เอา0ไหมอยู่ตรงนี้ลูก เอา0ไหมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีเครื่องหมายเท่ากับแสดงว่าเอาด้วย ตรง0เนี่ยใช้ได้ แต่ตรง3 ลบ3กับ2เนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวส่วนนะคะ ต้องโบเอาไว้ เครื่องหมายหน้า x เป็นอะไรหมดเลย เป็นบวกหมดเลยนะคะ เป็นบวกหมดเลย ก็เริ่มต้นด้วยบวกลบบวกสลับกันไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบวกลบบวกลบสลับกันไปนะคะ เครื่องหมายหน้า x เป็นบวกหมดเลย ถ้าใครจำไม่ได้ก็หยิบตัวเลขช่องขวามือสุดเนี่ยค่ะมาแทนดูนะคะ ก็จะรู้ว่าขวามือสุดเริ่มต้นด้วยอะไร ถ้าเริ่มต้นด้วยบวก ถัดมาก็ลบบวกลบสลับกันไปนะคะ เราต้องการที่มากกว่า0นะคะ และเท่ากับ0มากกว่าก็คือเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ x ที่สอดคล้องกับอสมการนี้คือ x ที่อยู่ในช่วงลบ3ไม่รวมลบ3นะคะ รวม0อีกช่วงหนึ่งก็คือ2ถึง infinity เชื่อม2อันด้วย union แต่ถ้าครู เปลี่ยนโจทย์นิดนึง เปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะคะ เปลี่ยนโจทย์นิดนึง เปลี่ยนเป็นลบ x หารด้วย x บวก3 x ลบ2มากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ x ที่ทำให้ แต่ละก้อนเป็น0ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เป็นลบ3 0 แล้วก็อะไรคะ2แต่เครื่องหมายหน้า x ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นอะไรคะ บวกนะคะ ลบหารด้วยบวกกับบวกอย่างนี้นะคะงั้นผลหารเนี่ยก็จะเท่ากับว่ามันเป็นอะไรคะ ลบ งั้นขวามือเนี่ยให้เราเริ่มต้นด้วยลบค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มต้นด้วยลบ บวก ลบ บวก สลับกันไป ตรงนี้เท่ากับ0เอา นะตรงนี้เอาได้ แต่ตรงนี้ไม่ได้ถึงแม้จะอยากได้เพราะมันเป็นตัวอะไรคะส่วน เอาที่มากกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือเป็นอะไรคะเป็นลบใช่ไหมคะมากกว่าหรือเท่ากับ0เป็นลบก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ นะคะเพราะฉะนั้น x ที่สอดคล้องก็คือ x อยู่ในช่วงลบ3 0 ยูเนียนกับอะไรคะ2ถึงอะไรคะ infinity นั่นเองนะคะ ตอบค่ะ